สวัสดีค่ะ บันทึกประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2563 หลังจากรัฐบาลไทยเริ่มผ่อนปลนระยะ 3 ในการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ไหนๆคุณสามีฝรั่งก็ติดค้างในเมืองไทยมา 4 เดือนกว่า กลับอเมริกาไม่ได้ พวกเราก็หาที่เที่ยวต่อเลยค่ะ นั่งหาข้อมูลอยู่ตั้งนานนะคะ พออ่านเจอเกาะสีชัง เป็นเกาะชุมชนขนาดเล็กที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เกาะเดียวในประเทศไทยที่มีพระราชวังหรือเขตพระราชฐานตั้งอยู่ และเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยด้วย น่าสนใจใช่ไหมคะ พวกเราก็ออกเดินทางจากบ้านที่สมุทรปราการเวลา 9:30 นค่ะ ไปถึงท่าเรือเกาะลอยเวลา 10:45 น หาที่จอดรถเนี่ยยากมาก ก่อนขึ้นเรือเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยวัดอุณหภูมิร่างกาย กำชับทุกคนต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ และที่นั่งบนเรือเนี่ยให้นั่งเว้นระยะ แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมาก ส่วนเรือที่เรานั่งเนี่ยเรือออกเวลา 11:50 นค่ะ ค่าเรือปกติก็คนละ 50 บาท หากคนนั่งเต็มก่อนเนี่ยก็จะออกเรือเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการนั่งเรือแบบสปีดโบ๊ทนะคะก็ใช้เวลา 18 นาทีนะคะ แต่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ เที่ยวละ 1,500 บาทนะ ระหว่างทางที่เรือแล่นอยู่บนท้องทะเล เราจะเห็นเรือเล็กเรือใหญ่ตลอดเส้นทางเดินเรือ พูดถึงแล้วแค่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็สุขใจไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ จริงไหมจ๊ะ
ที่เดินทางมาเกาะสีชังให้ท่านสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเส้นทางการเดินทางทุกครั้งด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากเทศบาลสถานีตำรวจน้ำเกาะสีชังกรมเจ้าท่าและโรงพยาบาลเกาะสีชังค่ะ
พวกเราถึงท่าเทียบเรือเกาะสีชังแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวทุกคนที่เข้ามาเกาะนี้เนี่ยจะต้องผ่านการวัดอุณหภูมิอีกรอบ และก็ต้องลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะ และต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดที่อยู่บนเกาะนี้
ก็จะเป็นรถอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะสกายแล็บนะคะ250 บาทต่อวันค่ะ Number is 99ค่ะ อันนี้นั่งรถนี้ก็จะเป็น
And then we just get a same taxi back.
พี่คนขับรถก็จะแนะนำนะคะว่า บนเกาะสีชังเนี่ยจะเปิดสอนถึงระดับมัธยมปลาย หลังจากนั้นก็ต้องไปต่อมหาลัยนอกเกาะนะคะ จุดแรกที่พามาลงเนี่ยจะเป็นวัดถ้ำเสือ และศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ที่ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเรือให้ความเคารพสักการะบูชา
ข้างบนนี้เย็นมากเลยนะคะ เข้ามาฝั่งนี้จะเจอถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ อันนี้เวลาเดินต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ความสูงระดับจินนี่คือยังต้องระวังหัวเลยค่ะ นะคะ ปีชงจะมี แก้ปีชงอะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ แก้ปีชงนะคะ แล้วก็ให้ติดชื่อ อันนี้เขาให้เขียนชื่อแล้วก็ไปแปะนะ ค่ะ เอาออกแล้วไปเผา อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ Yes, red bud.
That sounds like a deal. I should get one. 100, 100 baht. I should get one. He's a cricket.
ของเรายังดีปีนี้ไม่มีชงสักคน เยอะมาก เยอะมากนะ เขามาแก้ชงกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ
Otherwise, you probably
นี่ไง You can put it in English. You say they have a English, you have a Thai, they have a Chinese.
There's no English.
ภายในนะคะ โอ้นี่เขาคนมาแก้ชงกันเยอะมากนะคะ นะคะ อันนี้ก็เจ้าพ่อ เฮ่งเจียนะคะ เหมือน ซ่วงอูคงอะนะ ฝั่งนี้ก็มี หลุมนะคะ
It's so cool. A general hat.
Huh?
It's so cool with a general hat.
Yes, Sun Wukong will help you to change your luck in the year.
He has a general hat on. Jeez, watch your feet. Something I haven't finished installing.
อ๋อข้างบนนี้ก็ อีกนะ Yep.
You get.
อันนี้ก็มีคนมาจุดเยอะเหมือนกันนะ
There's a little rubber thing there.
Yes, be careful. อันนี้ต้องระวังนะคะ This year we did not have anyone got a bad luck.
Didn't matter. I'm a good person. Let's go.
ข้างล่างก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ที่เมื่อกี้ที่เราลงสวยมากเลยค่ะ บริจาคนะคะ กองทุนแม่นะคะ เวลาขึ้นเนี่ยให้ขึ้นซ้ายนะคะ ขึ้นซ้ายลงซ้ายเรานะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ
พี่คนขับก็จะรออยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อจุดที่2เลยนะคะ จุดชมวิวอิสริยาภรณ์ หรือ
ช่องเขาขาดนะคะ เป็นจุดชมวิวของที่นี่นะคะ ช่องอิสริยาภรณ์นะคะ บังคับนะคะว่าให้ใส่แมสตลอดเวลาที่เราอยู่บนเกาะนะคะ เย็นมากโรเบิร์ต ว้าวเย็นมากค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อากาศไม่ค่อยร้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะคะ โอ้โหวิวสวยมากเลยค่ะ Downstairs โอ้ เดินลงไปได้นะคะ ไปถ่ายรูปค่ะ วิวสวยค่ะ ลมแรงมาก โอ้โหเย็นมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไม่ร้อนนะคะ เมื่อกี้เราอยู่บนโน้นถ่ายรูปนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนลงมาข้างล่างบ้างนะคะ ว้าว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 สวยค่ะ สวย อ่ะ ใครสนใจตามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างนะคะ เฮ้ย เนี่ยค่ะ ที่ทางบนสะพานนะคะไม่ลงมา วันนี้ก็จบแล้วนะคะ เย้ฉันทำได้ ค่ะ มันจะอยู่ใกล้ทะเลมากเลย ลมเย็นมาก ลมเย็นค่ะ ข้างบนนั้นจะเป็นสะพานนะคะ สะพานวชิราวุธค่ะ
Bridge.
เยอะ
เตรียมไว้ เดี๋ยวต้องรับแขกที่นู่นลง ต่าง
ลิตรเท่าไหร่คะทีนี้
25ครับ
25ค่ะ ถึงหาด ถ้ำพังนะคะเขาให้เช็คอินก่อนนะคะ
Can rent jet skis.
ให้บริการฟรีค่ะ นั่งฟรี ก็เราเลือก ร้านนี้นะคะ ร้านเสาน้อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดถ้ำพังนะคะ น้ำทะเลที่นี่ถือว่าสะอาดนะคะเนี่ยค่ะ เคลียร์ ใสมากจ้ะ เล่นน้ำกันแบบแดดร้อนนะคะ แดดร้อนหน่อยนะคะ โอ้ น่ารักมากเลย
นี่แต่ลี่
ไต่อยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนแรกเยอะกว่านี้
นี่แต่ลี่ดูดิ
เออเออ
ไม่อยู่ไปเถอะลี่เป็นคนมันเลย
เออ อย่าไปกวนมันให้มันอยู่กับธรรมชาติ
กวนมัน
ทะเลน้ำใสมากเลยค่ะ เดินเยอะค่ะ หมดแรงเลยค่ะ คุณโรเบิร์ต ยังไหวไหมคะ
เห็นโต๊ะพี่ที่นั่งข้างๆไหมคะ พอดีมีโอกาสได้คุยกับพวกพี่เขานะคะ เขาบอกว่าเขาขี่เจ็ตสกีมาจากกรุงเทพปทุมธานีค่ะ ขี่มา3 ชั่วโมง แหม ข้าน้อยขอคารวะศิษย์พี่ก่อนนะคะ หากวันใดมีโอกาสเนี่ย เราก็อยากจะมีประสบการณ์ขี่เจ็ตสกีเที่ยวแบบพวกพี่ๆเขาจัง เท่มาก แล้วก็สุดยอดด้วยค่ะ
ไปกันแล้วค่ะ
พอบ่าย 3:30ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ พวกเราก็โทรเรียกพี่คนขับมารับเพื่อไปขึ้นเรือรอบบ่าย 4 โมงเย็น
อันนี้คือขากลับนะคะ
So I guess
ก็เรืออีกแบบนึงค่ะ
ขากลับเนี่ยเรือแวะเกาะขามใหญ่ค่ะ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆที่อยู่ห่างจากเกาะสีชังประมาณ1 กิโลเมตรนะ พื้นที่บนเกาะเนี่ย ครอบคลุมทั้งหมด13ไร่เศษ เป็น1ใน8เกาะบริวารของเกาะสีชังนะ ว่ากันว่า มาเกาะขามใหญ่แล้วไม่ได้ตกหมึกหรือกินหมึกเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึง พอเห็นเกาะนี้แล้วนะคะ คุณโรเบิร์ตก็พูดขึ้นมาว่า หากมีโอกาสเนี่ยพวกเราต้องมาเที่ยวที่นี่สัก 2-3 วันนะ ดูสิ ฝรั่งเริ่มติดใจแล้วนะคะ พออยู่มาถึงจุดนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามค่ะ ว่าทำไมไม่ได้ไปพระราชวังฤดูร้อน พระจุฑาทูตราชฐานและสะพานอัสดังที่ พระรัชกาลที่ 5 ทรงใช้เป็นท่าขึ้นเทียบเรือ สองที่นี้เขาปิดนะคะ เปิดใช้บริการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ 9 มิถุนายน พ.ศ. 2563 เป็นต้นไปนะคะ เราคงต้อง ไว้โอกาสหน้าค่อยมาเยือนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจมาเกาะสีชังเนี่ยก็ชั่งใจอยู่ตั้งนานค่ะ ว่าน่าเที่ยวไหมนะคะ จากเดิมเนี่ยที่คิดว่าเป็นเพียงเกาะที่เที่ยวง่าย ขับรถถึงภายใน 2 ชั่วโมง บรรยากาศดี เงียบสงบ มีความเป็นธรรมชาตินะ และอยู่ห่างจากศรีราชาก็ประมาณ 12 กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะน่าเที่ยวเหมือนกันนะคะ เดินทางก็ไม่ไกล ไม่เหนื่อยด้วยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเยอะ และต้องการหา มุมพักผ่อนในยามว่างสุดสัปดาห์ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ หากใครต้องการได้รับการแจ้งเตือนกดปุ่ม Subscribe ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย